มาเด้อกินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เออจะก็จิตจอเลยอ่ะ
กินข้าวเด้อกินลาบเด้ออันนี้
แบบห้องนั้น
อืมอันนี้เป็นลาบงัวเด้อแกงสิ้นงัวแกงแกงเพียงัวเด้อนี่เอาเด้อเราไปน้ำหมอนะ
เพียแกงขี้
เพียมัวนะโหอาจีจะนอยยังไงยูนะไงยูโฮเชือกกัวกัวนะกัวกัวยูหมอนะจะนอยลายูนะเอาไปนอนนะจะนอยจะอ่อนซัวนะอันนี้เป็นเครื่องกับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินน้ำเดียวอันนี้ก็แม่นตำมักหุ่งตำมักหุ่งใส่เคียบหมูนี่เด้อ
ขาดบ่ได้
แซ่บๆน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาละเราไปนอนนะขอนอยตกก็ต้นตรงนะตอนนอยอ๋ออาจีอ่าเกียรจอนะ
ต้นบัว
เกียรจอบัวนะ
Cho nhu.
ล่ะเกียรจอยูยะเตยยูยะกินน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆเด้อ
หยุดแต่
Ừ. Không
เราทำจะ
Taไปแจ้ง
อ้าวจะเอาไปเชียร์ก็อย่า
มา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 กินพ่อแม่พี่น้อง
ต่อ
บรรยากาศเออฮ้อนหลายยามนี้ฮ้อนหลายเด้อเอาน้องนอนสองเด้ออืมอืมแกงเพียงัวเด้อเนาะโหอยู่หมออยู่นะอืมขาแต่ตาแซ่บแซ่บเพื่อพ่อพี่น้องอืม
nó
nó ai cô có nhau
อืม
chưa cô có nhau mà xí nè
อืมอันนี้เป็นเกียบเด้อ
ได้ไป
หนังงัวเด้อเคียบเคียบหนังงัวเด้อหน้าเตยอยู่นะนอนโซ่ก็ต้มตรงเคียบงัวกินกับส้มตำหุ่งเด้ออืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บได้แซ่บได้
จะทนเดี๋ยวเขาหลอนยากให้เดี๋ยวเขาก็แล้วเองแน่ยอ
เนี่ย
มันทุหลอนยากเขายอ
แซ่บแซ่บ
Bây giờ là chỉ cho là đấy.
อืม
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
อืมผมพอแล้วถึงจริงเออจริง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 
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บขาตัดเตา กินน้ำมันคือมองน้ำมันขาตัดเตา หิวข้าวแล้ว พ่อแม่พี่น้องกินแซ่บหลาย
Nó mò nào nó nó mò
มามา เดี๋ยวให้ก็ก็สั่งแผงห้องตัวเย็นแล้วเนาะ
ừ nó mò
เอาจะมาหมอ อืม Tôi nó mỏ cái men để phải tôi tạo đó.
cái mò ta nè cảm ơn nó khác rồi
Tôi làm gì cái thùng
đó cái bàn
กับลาบแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
sẽ mà chơi cho nắm kèn cho nên hỏng lạp tuột ta
ừ
xin nó khá lòng nó sẽ ô
กับลาบแซ่บๆ
gì kèm
มะเขือนี่กับลาบแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่าโทษตาอย่างนั้นเลยนะ
à
อย่าโทษตาก็ต้องขอไฟอย่างนั้นเลยนะ
có
แกงเพี้ยงัว
à
อ่ะชิโป้
แกงเพี้ยงัวด้วยนี่
ชิโป้ชิโป้จะยี่โป้ก่อน
này nào
ก็โป้ให้เราใหม่
ผม
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มองลงสารก็จะโป้ทัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะโป้เนี่ย
นี่เสียงมองสันมา
อืม อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้หรือขอโต้เลย เราเนี้ยเจ๊เลย แค่นั้นโค้งมาอยู่เป้าอย่า
เดี๋ยวเป็นเจ้า
Ông mò đó ông mò đó
ตาว่ากันนะ
โอ้แซ่บ
mà
อ่า
mà xí là xí là
ไอ้เจ้า อยู่ของสุดก็ซาไปเลยโอ้ยก็ก็อุจิจงเท่
nó phải nó phải số kiểu của sang là phải đông
我爱办人去来放人去用去去做的。
ừ sang nó ừ thổ chia mà lấy một kho tiêu rồi
去了啊，去了。
Nó chỉ bố.
Cho hà lá nữa.
อืมแต่เป็นดวงแต่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแซ่บๆอย่างเดียวนะ
Mình chạy mua cái chuyện cho nó to.
ขอให้กูเฮ็ดมาเจ้าของไปแล้ว
Ừ.
ตัวนะ
Stop. 对，那不娘cho ăn
บอกขอให้กูเฮ็ดตัวฮะมึงเลยเต้กูเฮ็ดตัวมึงโกจะกี่เต้โกได้ข้อไหนเจ้า
Cái kế chứ chứ đó.
จ้องอะไรเจมึงนับโอ้ nó hayกูตัว
อืม
ดูหลอนนอนมันจะพูดตรงหางแล้ว
เจ๋กู
Ok.
อืม จับแล้วหมอต้องต่อ
Hay buồn đó.
มันก็
Đó chứ. Đó chứ, đúng rồi.
น่าสามีแค่จะไม่เราตายที่เราโกซะ
Giờ câu
cho cho
เออให้ก็
cái cái mình ruột nó mình ruột nó cái ruột mình ruột
giờ cũng nhảy lại thôi ha.
nhà thế
Đang chờ su cái thế là.
Ừ. Được được được.
mòn trên như gì trên như chỉ tờ lắm ừ nó sẽ nhau ôn nọc thế
มันสวยตัวมันสวยตัว
Về. Giờ cho lát.
ừ
มันสวยตัวเจแม่แล้วมันสวยตัวไปตายเลยเหรอ
để lôi rú ít to này
Cho lan thì là nhá.
để chỉ vay ná rồi liền mà mà tụi lo là yêu sát thọ mà thọ thì sát thọ cũng mua cũ chứ không là quá
เนี่ยกูฮะ
ừ
กูตัวอยู่จ้ะ
ừ có có đủ su chân.
อ่าอ่า
Hay không?
อืม